แต่ก่อนเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงเวลาเจ็บเนี่ยเขาก็ใช้สมุนไพรในการรักษาครับพอเข้าสู่รุ่นของคุณแม่อยากจะพัฒนาให้มันรู้ลึกไปมากกว่านี้แล้วก็เลยมีความสนใจว่าเอ้ยเรามาทำเป็นด้านความงามดีกว่าคอนเซปต์ของเราก็คือสมุนไพรใกล้บ้านเป็นสมุนไพรที่ปลูกเองตอนแรกอะผมไม่มีความรู้ด้านการตลาดเลยไม่ได้รู้ว่าทำการตลาดเนี่ยต้องทำยังไงบ้างทำให้ผมมารู้จักกับโครงการชื่อ NEC DIPROM ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างการตลาดเราควรจะวางกลยุทธ์ยังไงเราควรจะเดินหน้าธุรกิจยังไงถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองเราต้องยอมเสียอะไรสักอย่างไปอาจจะเป็นเรื่องของเวลาแต่เราไม่มีทางที่เราเสียอะไรไปแล้วเราจะไม่ได้อะไรกลับมา สวัสดีครับผมธนากร จันทะเลิศนะครับเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของโรงงานสมุนไพร Chom Jan ครับแต่ก่อนเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงเวลาเจ็บเนี่ยเขาก็ใช้สมุนไพรในการรักษาครับพอเข้าสู่รุ่นของคุณแม่อยากจะพัฒนาให้มันรู้ลึกไปมากกว่านี้แล้วก็เลยมีความสนใจว่าเอ้ยเรามาทำเป็นด้านความงามดีกว่าความเด่นๆของเราก็คือจะมีลิปสติกครับเป็นลิปสติกที่เราใช้เป็นไขผึ้งเราก็จะเอาสกัดไขมาทำเป็นตัว base ของลิปมันครับคือด้วยความว่ามันเป็นธรรมชาตินะครับขายง่ายครับแล้วก็ราคาไม่แพงคอนเซปต์ของเราก็คือสมุนไพรใกล้บ้านเป็นสมุนไพรที่ปลูกเองป่าทั้งป่าในโซนข้างหลังบ้านเลยคือเราก็จะใช้สมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกครับปลูกเองแล้วก็จะมีการรับซื้อจากชาวบ้านด้วยครับ ปัญหาก็คือทุนครับตอนแรกอะผมไม่มีความรู้ด้านการตลาดเลยคือด้วยความว่าเราเป็น SME ขนาดเล็กเราไม่ได้มีทุนที่แบบว่าไปแข่งการตลาดกับเจ้าใหญ่เราค่อนข้างจะมีข้อจำกัดในตรงนี้ด้วยความว่าต้นทุนเราไม่ได้มีสูงแล้วสินค้าเราเนี่ยเราก็เอากำไรไม่เยอะการขายที่ทำให้ลดต้นทุนในการค่าการตลาดได้น้อยที่สุดก็คือการรักษาลูกค้ากลุ่มเก่าให้ได้มากที่สุดสมมติว่าสบู่นี้ใช้ประมาณ7วันผมก็เก็บข้อมูลตรงนี้คนนี้เขาซื้อไปครบ7วันแล้วผมก็จะทักไปหาครับกลยุทธ์ของเราจะไม่ใช่การหาลูกค้าใหม่ครับแต่ของเราคือรักษาลูกค้าเก่าไงให้อยู่กับเรานานที่สุดครับ ผมรู้จักผ่านพี่คนหนึ่งครับแกก็บอกว่าเฮ้ยโครงการนี้เหมาะกับต้านะทำให้ผมมารู้จักกับโครงการชื่อ NEC DIPROM ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 5 กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างถ้าเราทุนน้อยเราต้องมีวิธีการจัดการต้นทุนหรือว่าลดคอสให้มันต่ำที่สุดเพื่อสู้กับตลาดได้ไข่ผำผมเพิ่งรู้จักหลังจากการไปเรียนแต่ผมก็ไม่ได้มีไอเดียใหม่ว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ guideline มาว่าเอ้ยเนี่ย BCG นะไข่ผำมันมานะมันคือเทรนของ superfood ผมพัฒนาออกมาเป็นสบู่ก้อนขนาดเล็กนะถ้าเรามัวแต่ว่าไปออกบูธมันไม่สามารถทำให้ยอดที่มันโตขึ้นได้แล้วในโลกของการแข่งขันเนี่ยการมีสื่อในมือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดในการโปรโมทสินค้าหรือว่าในการทำการตลาดมันจะง่ายครับ ทำให้รู้จัก connection ดีๆเลยครับคนที่เข้ามาผมบอกเลยน่ารักมากและเป็นผู้ประกอบการที่ดีทุกคนเรามีการแชร์ connection หรือว่าแชร์เรื่องราวหรือว่ามีปัญหาธุรกิจเนี่ยเราก็จะคุยกันได้คือเรียกว่าเป็น connection ที่ดีมากนะบางทีนอนคิดนั่งคิดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเราต้อง up ความรู้ใหม่ๆเพื่อให้มัน reskill ให้ทำโลกให้ทันผมบอกว่ามันคุ้มมากเรียกว่าผมได้เจอคอร์สปลุกไฟทำให้ผมแบบมีพลังในการที่จะทำงานมากขึ้นแล้วก็มองเห็นภาพในอนาคตที่ชัดเจนมากขึ้นสนใจติดต่อนะครับโรงงานสมุนไพร Chom Jan ได้ที่เพจ Facebook สมุนไพร Chom Jan ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ0872245381ครับผมถ้าเราอยากพัฒนาตัวเองเราต้องยอมเสียอะไรสักอย่างไปอาจจะเป็นเรื่องของเวลาแต่เราไม่มีทางที่เราเสียอะไรไปแล้วเราจะไม่ได้อะไรกลับมาดังนั้นก็อย่าลืมนะครับอย่าพลาดที่จะไปเข้าร่วมนะครับผม